น้ำมันผ่านไปเลย ถ้าขึ้นตรงนี้ไปมันก็จะไม่โดน
ไม่โดนน้ำ
ไม่ต้องโดนน้ำเลย
สูบไหมอะ
ถูก ไปไม่ได้เลย นั่นแหละ
พี่เขาถอยมาแล้ว
เขาจะกลับรถเหรอ
พอถ้าขึ้นลายโน้นลื่นเพราะมันล่องมันตะแกรงมา
อะไรนี่ก็จบแล้ว
โน่นไง
มาอะไรนี่ก็จบแล้ว
เอียงกระเทเล่มาเลยลายนั้น
มาอะไรนี่ก็จบแล้ว
แล้วพามาเพื่อ
ให้ลองดูว่าโอเค
พามาเพื่ออะไรพามาเพื่ออะไร
รูปมันมีหลักฐานให้ดูชัดเจนว่าเฮ้ย
ทางง่ายๆนะจำไม่ได้ทางนี้นะ
รู้ได้ไงว่าง่ายเอียงมา45มัน
เหรอ ทางนี้ก็เอียงเหรอ ไม่ลึกเท่าไหร่
อยากจะขี่รถอยากจะขี่รถ อยากจะขี่รถ CR
เราจะขี่รถมาเอง ตั้งแต่คลองแรกแล้ว ขาสั้น
ให้เขาไปให้เขาไป ให้เขาไป
มันมีตัวใหม่อ่ะที่เป็นไม่มีหม้อน้ำอ่ะ300 ซีซีอ่ะ ไม่ใช่ เป็นรุ่น CRF นี่แหละ Honda กำลังจะผลิตแต่ไม่รู้จะนำเข้าไทยหรือเปล่า ไอ้ตัวนั้นน่าสนใจ คือไม่ต้องมีหม้อน้ำเลย เครื่องเพียวๆเลย300 ซีซี ตอนนี้ได้นะในการเซ็ตตอนนี้
พ่อ ทำอะไรพ่อ พ่อ
ลองถามก็
เราพอไปได้ใช่ไหมล่ะยังไง
เอางี้ถามเจ้า เดี๋ยวถามหรือจะ
เพราะแต่จริงไหม
จริงๆพรุ่งนี้เขาจะ เข้าใจเวลา เข้าใจ ข้างบนไม่รู้อะ
ถามเขายังว่าเขาให้ติดเปล่า
เขาไม่พอใจเขาแกะทิ้งเองแหละ
เหรอ
เอาลงเลยจ้า เอาสติ๊กเกอร์แผ่นหนึ่งไปไว้ตรง นี่เป็นไง ออกแบบสวยไหมออกแบบข้ามคืนลูกสาวออกแบบให้และคันเนี้ย
ไม่นี่ออกแบบแต่รถ
โอเค
ใหม่ใช่ไหมของใหม่ ของใหม่ยังไม่มี
ไม่ต้องเจอกันถึงจะแปะให้
เออไม่เจอรถไม่ให้
เอารถไปทำเบรกเอารถไปทำเบรก
ไม่เจอรถไม่ให้อ่ะไม่ให้หรอก ใช่ไหมพ่อ
ใช่
เพราะว่าถึงว่าจะเช็ดกลัวคุณเพราะมีขี้งัวนี่
โอ้ยมดเลยคะ โอ้ขนมปี๊บมันเป็นปี๊บเลยเนี่ย ผมไม่จับจริงกันหลายวัน
นี่ขนมปี๊บจริงอ่ะ
โอ้โห
ขนมปี๊บจริงๆอ่ะ
วินไปยกของมา
เฮ้ยน้ำใครไม่รู้ออกไปเลย
มีกลางมันมีนะ
มีกาแฟ เอาไข่ไก่มา
ที่จะเช่ทำให้นู่นนู่นนู่น ตำแยแมว อยู่หลังคาตำแยน่ะ ต้นตำแย
ใช่เหรอ
เอา
เอาวาง
ด้านนี้กลับหัวกลับหาง กลับหัวกลับหางขนมปี๊บ
เข้าไป
ไข่ไก่ กาแฟวางวันนี้เลย
เฮ้ ชานม ชานมมาอีกแล้ว ปะ ชานม ชานมมา
มันไม่ใช่ชานมมันนี่มันโอเลี้ยง
โอเลี้ยงเฉย
ไม่เอานี่ใส่ถุงอะถุง เดี๋ยวกำลังหาถุงเอาวางไว้ก่อน
ข้าวเยอะมาก ข้าวหอมมะลิด้วยนะ
ข้าวอย่างดีเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมกินเหมือนกินที่บ้านเนี่ยผมกินที่นอนเนี่ย
หอมนุ่มคุ้มค่ะ ข้าวหอมมะลิ
นะ
จ้าพี่กุญแก้ว
เดี๋ยวไปโปรโมทเขาทำไมนะ
อ่านให้ฟังเฉยๆไม่ได้โปรโมทนะจ๊ะ
เหรอ นี่เราจะได้เห็น
ไม่ ที่บ้านเราไม่ได้กินยี่ห้อนี้
รสดงรสดีกันไปหมด
นี่แหละ
มาม่าปลากระป๋อง
กินแบบ เป็นโรคไตกลับบ้าน
พี่เอกก็เป็นนะ
ไม่บูลลี่
ถึงว่ามันไม่เติมแล้วผมก็เค็มปัดเลยเลยอยากทำ
ไม่บูลลี่คนอื่นสิคะ
เดี๋ยวเอาก่อน มีสองจบ
นี่มาใส่อะไรเนี่ยผงนัวเนี่ย
ก็เวลาเขากินทำกับข้าวไงผัดผักกงผักกูดอะไรเงี้ย
น้ำตาลไม่มีเลยมีแต่น้ำปลา
นี่น้ำตาลมีอยู่ 2-3 ถุงน่น
ไม่ว่าให้กินแต่เค็มนะเนี่ย นี่ไงน้ำตาลมาแล้ว
หลังใช่ไหม
มีธงไหมมีธงโปรโมทหรือไหม
ตรงฟ้าด้วยเปล่าตรงฟ้าด้วยไหม
ไม่ใช่เราต้องมีธงโปรโมทอะไรที่อยู่บ้างวะเนี่ย
ลั่นหนักนี่ มัน เปลี่ยนไปเยอะเลยนะทาง
ธรรมดาฝนมา
ผมว่าง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะ
ง่ายกว่าฮะตอนที่ผมมาปุ๊บ
ใช่ ไม่
พอหกนี่มันไม่แค่นี้ไง
ปกติเอาคาริเบียนมานี่มีเยอะกว่ายิ่งกว่านี้อีกนะนี่เหมือนเขาไถมาเขาโรยหินมาเห็นไหม
มันจะเป็นหนัก เหมือน
เขาโรยหินมาเขาปัดมา เสียดายยางที่เป็นยางใหม่เลยโอ้โหประปั่นตรงเมื่อกี้ไม่น่าเลย
ถ้า ไม่น่าแล้วกลับไปก่อนมา
มาขึ้นบนเลยมาขึ้นบนเลย
น้ำดื่มอันนี้ของเขานะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออกไปซื้อเซเว่นใหม่ ผมขอสติ๊กเกอร์แผ่นหนึ่ง
ขนมปี๊บเล็กปี๊บใหญ่
เนี่ยจะบอกให้ฟัง ทำเท่าที่มี ไม่ได้นะเพราะถ้าเกิดทำเท่าที่มีเนี่ยคือจะหมดทั้งบ้านทั้งรถทั้งอะไรเลยอันนี้ทำเท่าที่ศรัทธาเท่าที่เราไหว เรามาแบ่งปันนึกออกไหม เราเห็นเขา
ตู้แบ่งปัน
โอ้ย พึ่งต่อยก็
แบบอะไร
เมื่อกี้นี่ อะไรต่อยอ่ะพึ่งต่อยแต่เมื่อไหร่แต่เมื่อกี้ตกลงอะไรต่อยพึ่งต่อย
อะไร
คือเราแบ่งปันเรามาแบ่งกันเพราะว่าทางมันขาดนี่
เฮ้ยน้ำอะไรวะ
โลโก้ผมครับ
อย่ามาใกล้ๆยืนมา
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
เชซูซูกิอะไรออฟโรด ไลน์ ID เบอร์โทรอันเดียวกัน 085 999 121 ช่อง YouTube กินหรือเที่ยวนะคะ
เอามาแบ่งเขาก็จะมีเพื่อนๆที่สนับสนุนมาด้วยบางส่วน ฟักเนื้อเองด้วยบางส่วนแล้วก็ยืมเพื่อนด้วยบางส่วนขอคนข้างบ้านอีกบางส่วนก็แบ่งๆกันมา มีแล้วก็มาแบ่งปันกันครับ น้ำใจอ่ะเป็นผู้ให้มีความสุข
พูดว่าเขายังไม่ว่าง ไม่ว่างมาซ่อมให้
2-3 เดือนแล้วนะทางขาดเนี่ย
เอา3 เดือนนะ
คือรถอะไรก็ขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้แต่มอเตอร์ไซค์เนี่ย แต่ว่าแรกแรกแรกๆมันก็ยังไม่ได้ขาดเยอะขนาดนั้นหรอกมันยังพอไปได้สักพักหนึ่งน้ำตกดินมันซ้อไปเรื่อยอ่ะ ดินมันซ้อไปเรื่อย
แต่ตอนนี้เขาวางแผนซ่อมเมื่อไหร่นะ เขาวางแผนซ่อมเมื่อไหร่
เสียงดังมาก
อ๋อ ค่ะวางแผนซ่อมใช่ครับวางแผนซ่อมอยู่ครับอาจจะเป็น เดือนหน้านี่ครับหรือว่าเอ้ยพรุ่งนี้ครับ
วางแผนซ่อมเดือนหน้า
เดี๋ยวเราต้องถามพี่เขารอดูก่อนครับว่า มันจะยังไงกัน ตอนนี้
ข้างบนนี่ขึ้นไปกี่กิโลนะ
13 กิโลครับ
3 กิโลใช้เวลา
ใช้เวลา
ประมาณ
ถ้าคนขับรถแบบแข็งๆหน่อยก็ประมาณ1
ชั่วโมง
ชั่วโมงกับอีก30 ถึง 40 นาทีประมาณนี้ครับ
ทางมันดีกว่าข้างล่างมั้ง
ไม่ ไม่ครับทางข้างบนแบบ
เอาก็ทาง รถวิ่งน้อยกว่าก็ต้องทางดีกว่าดิ เอาใช่ไหมรถทางรถวิ่งเยอะกว่า
ลองไหมลองไปดูไหมลองไปดูไหม
ฮะ เคยไปแล้ว
จริง อ๋ออันนี้เขามา ส่งรถเขาเหมือนกัน เขาจอด
มือเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลย
อ้าวถ่ายรูปไหมส่งรับมอบ
นี่เอาเดี๋ยวให้หน้าเอาขึ้นแล้วขายเลยเอาพี่เชษเอาก่อนเลย
จะรวมหมู่เดี๋ยวไอ้ท่านนั่นไป
เดี๋ยวให้นั่น
เทน้ำไปก่อนเทไปน้ำไปเลย
ฮะ
เทน้ำไปเลย
ขอบคุณครับพี่
อยู่กลางเลยที่อยู่กลางเลยตัวเขาเรียกตัวประกัน
ครับ
ไปพี่
อยู่ยังไงก็อยู่มันเป็นคลิป
เราก็ถ่ายคลิปก็ไม่ได้
เป็นคลิป
ถ่าย
ถ่ายรูป
เป็นคลิปวิดีโอค่ะ
คลิปใช่ไหม
ครับเอา
ก็ลื่นไม้ไผ่ล้ม
ถ่ายให้คน
มุกก็ถือมีไม่ถือก็ได้ลูกว่างโทรศัพท์ก่อน
นะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ลองดูค่ะ
โอเค
ครับ
ครับ
ครับครับผมครับผม
ครับ คอยพี่ของผมลูกจะได้ส่งไปคนที่สนับสนุนเรามา เชิญมา ลงมา
เบน
แล้วทยอยขึ้นไปใช่ไหมครับ
เอานะหนึ่งสอง
ทยอยเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไป
รถมันขึ้นไม่ได้ถ้าขึ้นได้ก็แจ๋วเลย
เข้าไป หนึ่งสอง โอเค
ครับผม
เดี๋ยวเราต้มมาม่านั่งกินสักถ้วยหนึ่งก่อนแล้วเราค่อยกลับ
อ่า
ได้ครับพี่ได้ครับ
รีบนะ
ดีใจดีใจได้เจอ
เอาไม่อันนี้เอาเก็บไว้ไหน
ครับขอบคุณครับพี่ ขอบคุณมากครับ
จะเอาไปเก็บไว้ไหน
โอ้